ใส่ละคนน่ะนำหาคนอยู่เดี๋ยวนี้ คนเลยคนนะคนเอ้ยสวัสดีครับ
ข้าคุ้มโทรศัพท์อยู่
<laughs> โอ้ยเมื่อบ้านหลายเมื่อหลายเว้นคิดฮอดเด้
เออ อะไรกินหอดยังเอายังมาฝาก
ลูกพี่พี่
ฮะ
พี่ธนพัฒน์เพิ่นฝากจิโปมให้ผู้ใหญ่บ้านในเด้อเพิ่นว่า
โอ้
สองร้อยตัว อ่าแต่ว่าเขาเจ้าใส่ขี้ให้แล้ว อัน
มา
หนึ่งให้พร้อมว่าซั่นเอา สองร้อยตัวรับมอบนะครับ
ของพี่ธนพัฒน์
ของพี่ธนพัฒน์ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
นางเอกหนูบนอีกถุงหนึ่ง
อ่า อาหารเขาเรียกว่าอาหาร
อาหารตามฤดูกาล
พิสดาร ตามฤดูกาล
ครับจิโปม
เออ
ของแท้เลย
มาบัดนี้เอิ้นจีโปมอยู่
เออครับ <laughs> จิรอจิรอ
เอิ้นกิน เอ้ยเอาจีโปม
จิรอจิ เออโปมก็รอละ
เออ
เออของแท้ของแท้กันของ
บัดนี้ เอามาจากไสก่อน
เอามาแต่ผุละริมโขงเขมราชผุละ
ไปมุดเอาแนะนำบ่
ครับผมมันสิฟูหน้าผมนะโอ้ยอย่างเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดบักหลายเลยเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าฟิตไว้ไหม
โอ้
เอามาใส่ขี้แล้วก็มาหนึ่งมายังไว้ซะเด้
สุกไป
อ่าแต่ว่าเขาต้องไปขัวหรือว่าไปทอดอีกเทื่อนึง
ก็บ่ทอดไม่กินพร้อมเลย
ที่แรกก็หนึ่งมานั่นละแต่ว่าไปเสียเย็นเฮ็ดเอาตัวใหญ่เรา
แกงเส้นน้องไม่สม
แกงซะหน่อยสมอีกแล้ว
ได้การเลย
งวดก้อนกับแกงซะหน่อยไม่สม
บัดนี้ก็จะไปคั่ว
เออ
ไปคั่วแล้วแจงเส้นน้องไม่สม
ครับ ค่อย
แซ่บคักงวดก้อนก็แซ่บคัก
ครับครับ บ่คันคันสิแกงซะหน่อยสมบ่ต้องขัว แกงเลยเพราะว่ามันหนึ่งมาสุกแล้ว
โอ้
นี่ ลักตัวกับมีไข่พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์กันอย่าฝ่าเด้อ
ครับเอาไปสูตรมังกรแกะเบิ่งดู
อย่าฝ่าเด้อ
ครับครับ
เอา
นี่เขาใส่ขี้แล้วมันจะเป็น
ถุงหนึ่งมีเท่าใดก่อน
ร้อยก็โต
ร้อยกว่าตัวแสดงว่ากลัวนี่คือแถมเนาะ
ประมาณ กลัวนี่ก็สิแถมไปสองสามตัวนั่นละ
<laughs> โอ้มีแต่ใส่ตัวแต่แอะ
ครับผม
แต่แม่นคน
พอดีกำลัง คำมันคนกับพอดีละยำป้อละอืมโอ้ยเนาะโอ้
อย่ามาลูกพี่เลย โอ้
อ่ะโอเคครับ พี่ธนพัฒน์ผมก็เอามาให้แล้วตาม
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ อ่าเอามาให้เออจานร้อย
ครับ ครับ
ขอบคุณผู้
ผู้ซื้อให้
ซื้อให้พี่ธนพัฒน์
อ่าพี่ พี่ธนพัฒน์ครับ
เอา โชคโชคมันมัน
บัตรในกสินำหานางเอกหนูบนได้บัตรนี่อีกถุงหนึ่งเพิ่นก็ซื้อให้คือกันสามถุงเพิ่นซื้อมา
เอา โอ
ฝากผมซื้อมาสามถุง
้
เนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดี
ถุงละสองร้อย
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
อืมก็จะมาเก็บปลายทางเลยที่แรกเพิ่นบ่โอนให้แล้วก็เลยว่าบ่เก็บนะ <laughs>
โอ้ย
เอาโอเคครับผู้ใหญ่บ้าน
เอาจวดจวดเอา
ครับผมมืออื่นเนาะมืออื่นเนาะไล่สดเนาะ
ขอบคุณนะ มืออะไรสดแล้วแต่เจ้าหน่อยประชุมเด้อ
อีพี ครับผม อี พีพิเศษ
เอื้อนกัน เนี่ยมันละลงกลุ่มไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับเอา
เอาจวด
นี่ละเวทีเพิ่นก็กำลังตั้งโค้งอยู่เนี่ย ต่อเวทีต่อเป็นตะเพียงขนาดเลยเวทีเป็นตะหักขนาดเลยเวที ไปไปเบิ่งดูผู้ใดมาเนี่ยผู้ใดบ่ท่านมา ไปรอเบิ่งน้ำกันคลิปนี่ นะครับได้จิโปมได้จิโปม ไปเบิ่งดูทั้งปีผู้ใดมาเนี่ยผู้ใดบ่ท่านมา ห้วยรถ เอ็ดดี้ตัวนี้เอ็ดดี้ มาแล้วบ่ดีเอ็ดอ่ะ ว่าคือหอมแต่บ่ได้เห็นหยังเนาะ ป้าอ้วนสวัสดีครับ ให้เสียว่าไปเอาหนังมาจี้อยู่พุ่น เอ้าส่งขนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เสียว่าว่าเสียหนังมาจี้ว่าแต่ไปเอาน้ำหนังดนตรีเหรอ
เพิ่นไปกับพระเอกตุ้ม
เออครับครับครับ บ้านผีผู้ใดมาแล้วเนาะบ้านผีนั่นเนาะ โอ้เอ็ดดี้ ครับผม ทั้งพี่ผู้ใดเนี่ยคือหลายแต่บัดปาดทีมงานหนึ่งเขาหนึ่งน้ำยังอย่างยังอย่างอยู่ตัวนี้โอ้สะพอแม่มันหอมเด้อ ปาดโถ หอมอีหลีตัวนี้ พ่อครัวแม่ครัว ปาดสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอ้เสียงนี่เป็นยังสั่น
เสียงว่าหน่อยค่ะ
เต้ว่ามันกินมาหอยไหล สวัสดีค่ะ อาจารย์ ผู้ใดนั่นคนเหนือมาจากไสนั่น อ้าวมันคนเหนือบ่แม่นตัวนี้นิดซี่สีนานวลนั่น ปาดใส่สุดคือคนเหนือแต่ว่า นิดซี่สีนานวลข่อยแม่ เห็นและบ่หนังนั่นเอาให้อาจารย์โดนอาจารย์ต้อมเห็นและบ่หนัง กล้องจนพูนอยู่หั่นน่ะหนังอะนะ เอออย่าไปเบิ่งเด้อล่ะหนังเอามาจีมาหนังเบิ่งได้อหั่น <laughs>
เอามือแรกนี่ก็มีบ่แม่น
แม่นแม่นอยู่เฮือนปาอำนาจมาเลี้ยงจอหนังจอเป็นไงเลยไปเบิ่งหนังเนาะแต่ว่าสิได้ประชุมซะก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอหาทีมงานต่อไปมาฮอดแล้ว อ้าวอวยลงมาทางพี่ผู้ใดจะนั่งอยู่นี่โอ้ อาจารย์ซ้อเกษตรอินทรีย์ข่อยมาแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยเกษตรวิสัยเกษตรเพชรลำเพลินเกษตรอินทรีย์มัดปุ๋ยหมัก
เกษตร เออ ว่า โอ้เกษตรอินทรีย์ตัวมันจะไม่มีสารพิษ
อือ โอ้ยเนาะแมนแมน
ฮอดแต่มาฮอดบ่พ่อ
หมดมาฮอดครับมาจากเกษตร้วิสัย
โอ เออ ครับผม
ครับ
ครับ
ครับว่าไกลบันไดดอกร้อย ร้อย
บ่ไกลบ่ไกลซ้ำไกลบินตก
มันร้อยกิร้อยกิโลนี่ละ
โอเคครับ
มันร้อยกิโล
เอาจังว่ากันเอาจิปัวไปผู้ใหญ่บ้านมั้งครับเพิ่นสิแกงแกงส้มน้ำไม่สมสู้กินดอกเพิ่นว่า
พี่โป้ม เฮ้ยคือบ่ขัวใส่ขัวใส่เกียร์
ถ้ากินน้ำเพิ่น แล้วแต่เพิ่นให้เพิ่นแล้วแล้วแต่เพิ่นเฮ็ด
โอ้ยเนาะ พี่น้อง ไปได้จิโป้มมาบ่นี่แม่
เอาตลกไหมวะนั่น สวัสดีครับ
จิโป้มนี่สัตว์น้ำเนี่ยเนาะ
อ่าสัตว์น้ำครับเพราะว่าขันย่ำน้ำถ่วมมันสิฟูไหมอย่างของแก้วเนี่ย สวัสดีครับตลกไหมบ่ครับเนี่ย
ไว้แนบสอง
โอ้ตลกไหมครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีพ่อ
พอแนบสอง
เออเมื่อกี้
พ่อแนบสอง
กำลังคิดเงื่อนไขสัญญากันบางประการ
เอ้ยบ่แม่น สิบแปดนาฬิกาสามสิบ
อืม
ครับที่บ้าน
นาทีเออขอบคุณ
อืมอืม ครูน้อยแฟมิลี่
เออแม่แม่นแฟนนะครับโอ้ยเว้าผิดเว้าผิด
กันว่าเพิ่นมาหยังเนาะนี่เนาะว่าสิถามข่าวถามไทย
ถามไหม
เออเอาบ่ถามดอกซะนะบ่ถามดอก <laughs> บ่ถามดอกซะนะเนาะพ่อเนาะเออไปไหนยายพวง อันได้ทั้งหนังควายได้ทั้งจิบพมมาเจ้าก็ได้หนังมาเกันติ
เอา เป็นหนังมากกัน
ตามกัน
หนังมาว่าจะเมื่อกี้นี่
โอ้แต่ว่าอยู่หันจอบางไงเลยเงินปามนาดจอบางไง <laughs> เออเงินปามนาดจอบางไง
เฮ้ยเห็นแล้ว จ่ายตั้งมาอยู่
<laughs> นั่นน่ะหนังอีหลีนั่น
หนังสมัยคือสิกินน้ำได้แต่ว่าหนังอันนี้คือสิกินน้ำบ่ได้ดอกแขว้บินตัวนี้
หนังอีหลี โอ เขียวบินแซ่น้ำซะก่อน
โอ้ยบ่แม่นได้บักแต่เพราะสิได้แซ่พุ่น
อม โอ้ได้บักแต่ขี้เขียวหลายบ่เอา
เป็นตะข้าวให้เอาไปเสียน้ำมันไหม
เจ้าเห็นในคลิปเขาบอกเขาถ่ายลงมาเกาลัดจะได้มันว่าใหญ่แต่ บัดมือสีมาบัดบ่เห็น
มันแมน มันแมนอยู่บ่เขาลัน
เออเกาลัดในบักกว่าใหญ่บัดมือสีมาว่าสิซื้อมาจากถุงบัดบ่เห็นบัดได้เบิดซ้ำโอ้
ว่าซื้อไว้เนาะ
ยหูจักซื้อไว้ยังไงก็ว่ามันสิมีหลายนี่แหละบักเกาลัดใหญ่
เหลืออีก
โอ้ยใส่ละนางเอกหนูบนข่อยว่าไปนี่เสียวจิปมให้เพิ่นให้มันแล้วมันทั่วได้นี่เด้
ดูบนว่ากันเห็นดิ
หนูบนว่าท่านเห็นหนูลางได้ครับหนูลางมาไป
นั่นมีแต่หนูพุกนั่น
ใส่
นั่น
อันนี้หนูแผงตัวนี้
โอ้หนูหนู
โอ้ย หนูแบง
ตายเบื่อ บอกรู้ว่า
เออ เออหนู
หนูย่วงไหม
หนูย่วงหนูย่วง
คิ้วๆนี่นะ
<laughs> วาย
คืออยู่เด็ดดังกับปาก
โอ้ยหนอนายด้วยหนอเอาเอาเอาอาศีวนากันพี่น้องครับผมมาฮอดแล้วกะจัดแจงให้ตามที่พี่น้องเพิ่นว่ามาพุ่นเวทีอยู่ทางพุ่น
อันนี้มาใช่ผู้ใดนี่ ส่ง
ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนผู้ใดแน่ผู้อยู่แจผู้ทั้งนักดนตรีเฮาพุ่น อืม ถ้านางเอกหนูบนมากก็สิเอาให้เพิ่นอีกถุงหนึง นะครับ โอ้เสียออกกับจานตุ้มเพิ่นเขาเมื่อบางหันลืมไปได เพิ่นพากันไล่สดอยู่ทางพุ่นบางหัน ทางพี่ก็สิจี้หนังสันตัวมื้อแลงก็สิประชุมกัน นะครับ ตกค่ำมาแรงมากอะผลรถมาจอดเต็มเลยได้ครับพี่น้องทีมงานเฮากับลังไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ อืม อันนี้รถจานซ้อนเอาไปแดงๆนี่เนาะ ปุ่นผู้ใหญ่บ้านกำลัง ติดฟืนติดไฟอยู่ทางปุ่นนะครับ มาทางพี่ นี่นางเอกไฮมาแล้ว
ค่ะ
น้ำตาคูหลูคูหลูคูหลูผู้ทับเบิกนี่ไปจะไหนออกไปแล้วบอกกันว่ามันในเก้าโมง
บอกว่าท่านได้ออกค่ะ ออกมื้อนี้ออก
ยังใช่ไหม
teaser ค่ะออก
ออกที่เชอก่อนวันนี้
ออกเพลงเต็มวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ค่ะพี่น้องน้ำตาคูภูทับเบิกนะคะ
โอเค ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากพี่น้องเนี่ยเด้อค่ะ เข้าไปติดตามรับชมได้ที่ช่องทางหมอลำเพชรลำเพลิน Official นะคะ
อือหือ
ช่อง YouTube นะคะ ได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกแน่นอนค่ะ วันที่ยี่สิบสอง
พิมพ์เข้าไป
พิมพ์เข้าไปว่าน้ำตาคูภูทับเบิกค่ะ
จ้ะวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้
ยี่สิบสองธันวาคมแมนค่ะ
มือฮือมือฮือ โอเคเนาะ
เวลา เก้าโมงเก้านาทีค่ะ
กับในช่องของ
หมอลำเพชรลำเพลิน Official ค่ะ
ครับผมช่อง YouTube เนาะนะครับเดี๋ยวจะได้ฝากพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อนะครับไป
แมนค่ะ ค่ะ
ฟังให้น้องให้แน่เป็นผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับจากปลายปากกาของอาจารย์
ใช่ค่ะ อาจารย์พลมนชัยค่ะ
อาจารย์พ่นเนาะนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับน้องไฮ
ขอบคุณค่ะ
นี่โอเคถ้าน้องรู้บนก่อนบัตรเจ้าจี้ปูไม่เพิ่นของฝากโอเคครับ ผู้ใดแน่อยู่ด้วยหันต่อโชคโอ้มาแล้วเบิดแล้วนักดนตรีข่อยกำลังอาบน้ำอาบในอยู่เดี๋ยวสิได้ซ้อมดนตรีกันว่าสัน ซ้อมคิวซ้อมอันนี้ต่อเนาะเอาเดี๋ยวรอนางเอกนุบาถ่าจนคำมาพี่ก่อน มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอาจีโปมใส่รถไปก่อนนี่ ถ่าจนคำไม่เอา พี่อ่าธนพัฒน์พี่ธนพัฒน์พี่ธนพัฒน์เป็นบ่ อันให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วสองถุงอันนี้ให้น้องนุบนถ้าปิดคลิปด้วยเนี่ยผมเป็นยังไงเขาเจ้ากำลังสิประชุม
ประชุมตะโดน
พอดีมาถึง
ประชุมตะโดนปะค่ะ
พึ่งพึ่งยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางหรอกยังไม่ได้จดเลยสวัสดีค่ะ
เป็นส่งข่าวอยู่ซิเตอร์
เออก็เลยอันถาลัดทางซะดอกว่าพูดเขาเจ้าไปแล้วเดี๋ยวนับคนไปโอเคครับได้แล้วครับน้องหนูบนมาสุดท้ายเพื่อนตอนนี้กำลังประชุมอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไป เอาขออนุญาตเขาได้ที่ประชุมก่อน โอ้แต่มาหอดน้ำกรดหมู
พวกเราแกงนางฟ้าบ่เอาบ่ล่ะไอ้โมนี่ลองแกงนางฟ้า
โอเคครับอ้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
มันลองพาลองพากันลองได้บ่เนี่ยต้องลองได้ดิ ต้องลองได้ดิก็ลองพาได้คือต้องลองได้
สวัสดีครับ
กำลังประชุม
กำลังประชุมนั่นแหละจังว่าเอา
เออกำลัง
โอเคครับพี่น้องจบคลิปซ้ำนี้
ดีครับ